เป็นการล้างยายรถลรางสิพาเพื่อนไปสมบ้านตั้งอะไรน้ำเนาะเวลาเวลาคนคลอดลูกใหม่ๆอ่ะเขาจะให้ออกจากบ้านพ่นหอผ้าห่าอะไรไปอยู่นอกบ้านจนกว่าเลือดในในในตัวเด็กจะจะจางไปเขาจะไม่ขึ้นบ้านโดยตรง อันนั้นแล้วก็ต้องมาปลูกบ้านอยู่ถ้าใครมีลูกนะถ้าแน่มีลูกเนี้ยมีนบ้านนามีมีลูกนี่เนาะมีลูกอยู่ที่นี่ใช่ไหมก็ต้องก็ต้องไปสร้างบ้านหลังหนึ่งเล็กๆแล้วก็อยู่อยู่กับลูกสองคนพี่เคนี้พูดมันเคยมีเมียมานะมีลูกมานะอะเคยมีเมียมีลูกเป็นสาวแถวเตาะไว้เปล่าเหมือนจะใช่เลยนะว่าไปอะไรนี่ย้อะไนอนคลิปตัวเองเปิดคลิปแบบไปย้อนดูคลิปตัวเองนี้เปิดคลิปอ่ะ กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเที่ยงๆน้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องเด็ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไปถ่ายคลิปนก็คือมื้อนี้แม่นโซเฟอร์รถก็คือน้องนี่องค์ทรงผมกับปิ้วปิ้วเอาปิ้วเอาเพราะว่าอ่าล้มน้อพี่น้อง นนี้เวน้องดีก็สิพาไอ,ไอ้อไอ้ไอเอทีมงานบ้านนาะเลกาไอแอนนี่ออนพัวเลกาไอผู้ไทยดำ ก็ได้หอดเซ่แล้วน้องนี่ซึ่งเขาสิใหายรุ่ไงเป็นใบกอไอไอ้ยยเป็นกรารกําลังย้ายตัวกํยาลังสิพาเพิ่งไปส่งบานตั้งอะไรน้ำเนาะซึ่งเป็นบานที่เก,าเก่าแก่ที่ยังเป็นแบบวิธีดังเดิมที่เพิ่นอยากไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะนอนเม่นออดิกสีพาเพิ่นไปนะ,นะ,นะ,นะ ไปไซส์ก <Safe> ว <code mark> ่าว <Yeah. S 3> ันนี้คือค่ะไอไอทมงานจากประเทศไทยนะไปเบบ้านเกิดนางนอน้องน้องดียคือน้องดีเกิดู่บ้านสังอะไรน้ำไปเบิรนิืตามวิธีซีบิตทองึ่นเขาตะโอ้ยนอนที่ยังเป็นแบบเก่าแก่นว้องวิธีดังเดิมนะ๋ยครับดีซาวขับซุ่มจะด้้อยร่อคือว่าไปคนละทาง ไปเบิงของคุกคันเอาลูกแกกอนเอาไปลูกแกงไปก่อนอนี่พี่ตนตันจากเล่นใจเลยตัน<อ>ท่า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 อเอาอวา,างให้เด็ง่ายหน่อยโอ้นุ่งเ้อเลาอกเลยอาเส้อจนเลยตาถ กันจะบอกดได้เด้ออาทินคอยคนสุดท้ายเอให้คำให้เงินปอให้คำให้เลลุงเขียดค่าค่าให้เงินนะในี่ให้น้องคำให้ก็ได้ปีนี้ไปไปไนไปงปไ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 ปปไปไนไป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 นอกว่าไปาปไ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 ไปปไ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 ปะไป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 ปไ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 ่ไปไปไยไปไปไปป อีกซคันเด้นีต้องให้อ้ไอ้แขกยกล้อเบิ้อเดั้อีกผเสียวซันเห็นเหรอผู้ผู้ใดเสียวซันเข้าใจว่าเขามาเสียวซันคนัเท่าไหรนี่คันนัเท่าไหรไปสิบเมื่อสิบบกไปสิบเมื่อสิบอนไปจับเจ้าพันเ้าพันสองหมื่น ไอสองหมื <250. c oughs> ่นกี Kel ่บาสองมื <the real sa organizational noise> oh ่นบาทก็ซื้อเงี้ยได้เปละโอ้เฮ้ยเสียแล้วเนะเสียแล้วต้องจับอากันนี้เงี้ไปเอาไหมงไอ้เพิ่นเน็หนเพิ่นเนไหน ก็ได้ข้มแล้วน้องพี่น้องสองพี่น้องเขาเน้องพี่พี่กะพูนเป็นทั้งคุณเลยค่ะเขามานั่งทั้งทีเดียวเขามาเบิ้งนหน่อยคุณพี่เขาพ่อจีมาตอนนี้แม่น้องดีก็สิพาเัาเบิ้งบ้านเกิดน้องดีหรือว่าบ้านบนถี่น้องดีปลูกพฮือนตะกีนะพี่น้องที่น้องดีเกิดมาแะ้วก็ได้เห็นก็คือบ้าน จะอยู่ลังวันนี่ยยังเจอความได้ยืนบ่เจอได้อยู่ประมาณจากปีเงี้ยไปอยู่พุ่นประมาณสิบปลายปีแล้วอ๋อแต่แต่ตะกี้แบบอันอายุจากปีเฮียนเฮียนอยู่เม่อไหร่ปอไหนอันตะกี้จะบม่ได้เห็นอยู่นี้บ่เคยเห็นอยู่นี้บ่จำความได้อยู่เป็นบ่เหตุการณ์ตะกี้ย่างอยู่นี่จำได้ยศเอาการตะกี้แม่เท่าเขาถ่าอยู่ที่แต่ว่าน้องเดียันอยู่น้ำเม่นี่กระยายไปยายมาอยู่น้ำเม่นี่ก็เลยได้อยู่ได้อาศอยู่นี่เนี่ยยูประมาณไหนนี่บ่อยู่เมืงนี่เลยเป็นบ่ อืมข้าเจ้ากำลังตั้งเขียนไหมนี่อันนี้นะอ่าอันนี้ต้นมังมีอันนี้ก็จะเป็นของกระจุเพื่อนน้องดีดิแล้วก็ตกกงมะพร้าวตัวนี้คือกันเม้นบ่ไปยังไปเบิ้งตะกี้เนี่ยกุบปุมีกุงนี้ก็ยังเห็นอยู่เป็นบตะกี้น่ะเห็นซ้ำนี่บ่คือหน่อยเขาเนี่ยซ้ำนี่เลยบ่เปลี่ยนแปลงใส่มีใส่โกบข้าวเออ บ้อยาข้าวอเกิดทมเกิดที่พุ่นเกิดธรรมศาตร์อ่ะเออไปโรงาียังเอ๋อเหรอใส่ดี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 ไปไปว่ว่ห้ฟังเนี่ยขก็พี่น้องนี่นะครับผ้าตามติดเบื้องวิถีชีวิตบ้านเกิดของน้องดีนะครับเกิดไปรรมาศาสตร์เล่นบ่ พ่อพ่อแม่บอกบอกไม่เถาเพาะ่าบอกว่าจะฟังบอกประมาณไหนเราให้พี่้องฟังอ๊แสดงว่าเฉดเนี่ยตะกี้บ่มีเหี้นข้าเจ้าเป็นบ่อันนี้ข้าเจ้ามาอยู่ใหม่เป็นบ่ตะกี้ก็มีเหี้นหลังหลังนี้มีบ่ตะกี้นะตอนนังดียุ่นนหลังนี้ไก่มียนบ่หลังนั้นเด้มีบ่ตะกี้นะ่ะอือ ต้นมะขามเิอมาบก็เได้เห็นตนมะขามลลโอ้เเห็นนะเป็นคนจเป็นเจ้าของีตะกี้ตะกี้เห็นน้องดิเป็นตัวเจ้าของต้นมะขามตัวนี้ต้นมะข่าตัวนี้กับแมีนอันนี้กับเม่นอันนี้กับแมี่นโอ้ทีกลวงตัวน่ะบัอันอันอันี้ทีโบมีการซื้อขายกันไหนบอบ่มีเฮาล้อมเอาเป็นบริเวณท่องเทา่เล่นบริกิีน่ะโดยอืมบัดนี้่อยุ่งเล้ากับผู้อื่นกับมาขอบควางแทนโดยอืม พี่น้องครับสมัยตะกี้น้องเด็กก็เป็นแบบนี้ของเด็กนี่เพื่อสิได้อันเพื่อสิได้กินผักต้อนหาบน้ำเสร็จแล้วน้องขึ้นมาเพียรจังกันเลโทดได้กินผักตัวบาน้องวันนี่บ่เห็นเล่นปะโบไปยุ่งหุ่นเลยพ่อแม่เพื่อไปยุ่งเ่กะมีบ้านเก้ามีบ้านบ้านเก่าเจ้าอยู่ใส่ระเบียงโขบโขบโอ้ยฟังไหนโอ้ โอเคน้องดีเกิดยึดใต้ต้นต้นต้นมะขามติเพื่อนบ้านน่ะขามเลยไปเท่าเอาเกิดแบบแบบธรรมชาติบ่ธรรมชาติ์เราเอ๋อไ่ได้ไปหาหมอหาอยังเลยฮะบ่มีหมอจำแย่โบราณเลยเอ้าสุสุจังซี่ก็สิเกิดธรรมชาติเบ่ดบ่เนี่ยบ่นี่นี่แหละแต่แต่หมอส่วนไลยเข่าเกิดธรรมชาติเพราะว่าอ่าโรงพยาบาลมันก็ใกล้ดิซื้อเอาบอกบางบางทื่อหั่นน่ะกว่าสิได้ฮอดอ่าโรงพยาบาลเนาะบางทีเพิ่นก็ได้เกิดอัน เฮ้ยได้ลหละเป็นภาษาสี่เลยวอกกํลังข่าวเกิดในเฮงาเลยเออน้ำเรือเลยบัท่านนะม,มันไกลเด้เกิดน้ำทางยังมี <c oughs> โอเคเดี๋ยวเขาไปเลาะเบึงบรรยากาศกันอีกครับพี่รองครับ,บผมมีจุดหนึ่งที่นา่าสนใจนะครับ,บเราก็าได้ยินน้องดีว่าน้องดีเกิดธรรมศาสตร์เลย เกิดแบบแบบธรรมศาสตร์คักๆได้ไหมธรรมศาสตร์เลยโดยที่บัได้ผ่านมือมอใดๆทั้งสิ้นอ่าเกิดแต่ห่มคามตีเกิดแต่ห้อมคามตีหูเรื่องเลยได้เรามาแล้วในนึงครับมื่อวานครับพี่น้องครับผมชิล้องไปถามชอบอาหารสิ่งที่สงสัยสิ่งที่สงสัยนั่นก็คือแบบว่าไอ้ไอ้ก็อยากรู้ว่าขาเจ้าเกิดธรรมศาสตร์ห้กันบ่ ฟันมาบ่มีแล้วถ้าไปทำไปทำญุ่นถ้าไปทำไปทำาุ่นนี่คือดังขับบรรยากาศน้องๆเอาข้านมให้เด็กๆก่อนนะนี่ให้น้องๆหน่อยพี่นั่ไมาถ่ายพอดีเลยอืนดีมาอ่นยไทมเอาพี่เอาพี่ชอบเหรอชอบบรรยากาศแบบนี้เหรอ เอานะ้นว่ายังก้จะแกอแก้วจือจือจ้อ่นี่จื้อนางจื้อนงดีบะบ่เตะกี้เตะกี้ซ้ำไหนนีไปยุพุ่นย้ายไปยุพุ่นมื่อนนี่พุนอยู่กอกไม้เฮเอจู่อกไม้ดีดีเไม่ไกลๆนะย่กกไม้บ่ เอ้าอันนี้มูอเจ้านี่นเกิดยุคฮงหมอคือเกิดธรรมชาติ <c oughs> น้องดีนะ่ะตะกี้เกิดเกิดยุคใต้กกไม้เลยไหมหมอเออยู่บ้านนี่แหละเกิดแ <c oughs> บบบริพันธ์มือหมอเลยบ่เกิดธรรมชาติน่ะเออเกิดธรรมชาติอันลแล้วเรามูอเจ้านี่ได้ลูกนี่เกิดธรรมชาติเท่ากันเป็นก่อเอาเนี่ยเออธรรมชาติเออบริพันธ์ฮงหมอเท่กันนี่เนาะใช้ลูกเจ้าผู้ใดจะมาได้ไหมมาเลยอ๋ออันนั้น อันันน้นก็เกิดแบบธรมรมชาติเลยเกิดธรรมชาติส่วนมากแล้วอยู่นี่นี่แบบเฮ็ดอาชีพอีอย่างเนี้ยดีไม่ออยก็คือกระดะะะ้าะกะด้างเลยเกดดิถามผู้คู่อ่าู้ตอบเป็ไไนไงเจ๊งเดะอายว่าส่วนมากนะเฮ็ดอ,แบบอ,อาชีพอแบบแบบย่างแน่อยู่ไหนปกติอันนราเฮ็ดอาชีพเรองไหดตะจะนะเห็ดให้เห็ดชวันเห็ดไห่เห็ดชวันเห็ดหน้าเราเราเราส่วนมากเลยเขาจะจะเกิดแบบธรรมชาติทั้งหมดเป็นบอ ส่วนน้อยที่เขาจะไปเกิดอยู่อ่าฮองมอถ้าแบบว่าเขาเกิดธรรมศาสตร์แบบยากนันนะเลี้ยให้าวไทยพวกไงในขนมมันยากกันที่ได้ไปฮองมออื๋อเดี๋ยวปุ๊ดกระด่างนึ่งๆล่ะระยะห้างมันใหญ่ทองกันทางไปขามากกับลำบากแน่นก็คือไฟฟ้ากับบูมีอันนี้ยังบูมี่มีได้นี่เจ้าหางกระจีบเหรอยังบูมีไฟฟ้าตัวนีนยังบูมีไฟฟ้าแล้วก็บบูมีสัญญาณเลยเอ้า ดยโอ้มาแต่ตาเทียก็คือสิได้ติดต่อนี่ก็ยากได้นี่ไฟมีผู้สาวทางนี้ก็คือติดตโตม่ได้เห็นอะไรเสียวด้เขียนจดหมายเอาบอกสัญญาณก็บบะมีเขียนจดหมายเอาที่อันน้องวันเกิดมาได้ใส่ไฟฟ้าเลยเป็นบอกเอ๋งบ่มี่คือกันทางพุ่นก็บ่มีสัญญาณกับบะมี่คือกันบ้านบ้านยังระแบงโคระแบงโคบ่มีไฟฟ้าคือกันตอนนี้ก็บ่มี่เป็นบอกไม่เท่าเด้ไม่เท่าเกิดอัน อันภาคกันเกิดลูกแบบธรรมศาสตรกันทั้งหมิดเลยมันบ่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนาะแบบว่าพวกอ้ายมันก็คือว่าเห็นต่พอตเมียโบดนาตะกี้เนาะสมัยพ่อเม่ไอ้ายขาเจ้ากับว่าแบบมอตมแม่ยโบราณอันนี้ก็สีคล้ายๆกันกับบานเฮาต้องไปเก่กาจะก่อนโบราณตะกี้ดุๆๆนพวกแง่เถาพวกอย่างซุ้มอ้ายซุ้มใหญ่น่ะเกิดธรรมศาสตร์เบิร์ด คือยังบอดีเห็นมันบ่บอเห็นบอเห็นแต่ว่าพูดรุ่นย้ายเถ่าพกันค่ะเจ้ากระเชเห็ดอันกระตบน้อยๆนะเกิดเลยค่ะกระเชย้ายไปยูหันประมาณหนึ่งอาทิตย์ลสองอาทิตย์เองเขากรรมป่แมนอยู่กรรมถึงจะยู่หันอยู่ตรงนี้ไก่อนเพราะว่าเพิ่งจะยังบม่หายึ้นบ้านเถ้า อันนี้ยุ่งกับจะกมือเกิดลูกหรอเอ่อเอาตะปลายนะซีซีเติร์ดเลยเด้อ์ดก็โมชัยเดือนหนึ่งอ๋อได้เดือนหนึ่งแม่บ่มียาดิมีเงินขอขอหน่อยนะขอขอจัดสักไหนเนี้ยนะครับโอเคจะน่ากัดจังย่างเข้าไปเรื่อยๆอันนี้ดิอันนี้บอกลูกชายเจ้าลูกนันนี่บอกลูกอันนี้เกิดธรรมชาติอืมธรรมชาติล้วนๆมันมันเป็นอะไรแบบแบบ คืออยู่โรงพยาบาลเนาะสมมติห้องหมอหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะเรื่องอันน้อยข้อสะดวกต่างๆการเกิดลูกนี่มันผู้เคยเกิดต้องถามแล้วเป็นทางเหนื่อยไหมแบบเจ็บไหมการคลอดลูกอะอันตายอันเวลาไออีเห็นไะไออีอนในมังบืดเวลาให้เกิดอาการเจ็บเลือดเมื่อยอะไรมังบืนเมื่อยเลยเป็นหลักตัวเลือดเลือดไหลปะ ร <c oughs> กระลาเจ็บกระเจ็บมือยอตยอตยอ,ตยอ,ตยอ,อนกโตอันนี้ขนาดพีน่นองครับอันนี้ถามเป็นค้มดูนะครับบวมเป็นว่าเป็นการซอยอย่างที่มันมากไมยครับคือเขาเจ้าอยู่แบบนี้เขาก็ถานเพื่อเป็นคมดูว่าเอ้ยธรรมชาติอยู่ไก่หมอในการเดินทางเนี่นะ like ยวลาเจ็บไข่ได่วยอยู่จังไรนั่ดีแต่ว่าส่วนไล่ทางบ้านจะถ้าเจ็บนิดๆน,น้นนอยๆก็คือจะบวได้ไปหามอคือเจ็บแล้วก็หายเองเจ็บเองหายจะบวมคอยด้ยว่าเพิ่งพาหมปันไดเพราะว่า อ่ะไอ้ย่างกะระยะทางมันก็ไกลเลยก็ไม่เคยมีเงินเมียงอะเนาะเพื่อสิแบบเออก็คือแบบเฮาเฮาขามไปแ่เลยก่อนอื่นเขาก็ต้องมีรถมีรถแล้วเขาต้องมีน้ำมันเขาต้องมีอันเงินขามันข้ามสะพานข้ามบักนะสมมติว่าเจ็บป่วยปันได้เพื่อนกระสิบว่านุ่มให้กันอยู่บ่บ่มีเงินกับว่ได้ขามมันบ่เพราะว่าเพื่อนก็ต้องการความสมมติเจ็บสิเป็นสิตไตรีกระสิบว่านุ่มให้กันได้บ่ กกน่าจะได้อยู่บ่ออืออืน่าจะได้อยู่ได้อยู่ดอกเนาะดูนี่นะครับพี่น้องครับคือสาเหตุที่เพิ่นได้เกิดดูธรรมศาสตร์บ้านนี้มีจากหลักจากหลังคาหลังกระหลังก็ะหอกหอบสิบดีดีหกสิบโอ้ลายเติบดีลายเติบดีเป็นบ้านใหญ่เบ็ดแต่ว่าน้องวันนี่เกิดเกิดธรรมศาสตร์เท่ากันบ่้อ๋ออันนี้ บ่บ่บ่บได้ไปห้องหมอเนาะนึ่งแหละห้องหมออยู่เมืองนองกะใหญ่บ่บ่บ่ใหญ่ปบบไหนเด็ดเนาะโซซสิไปยูตังอะไรก็ได้มันก็มีสุขสารในสุขส,าเ,สาเกิดยุหัน,นสุขสารจะเกิดย่หันสุขสารนี่แบบว่ามันมีหมออยู่เพิ่นมีหมออยู่หันประจำเนี่ยแรงเพิ่นกับประจำยู่หันเป็นเวรของเพิ่อนเออครับพี่ตองครับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนออีกมุมหนึ่งนะครับในการถามว่าให้เห็นน้องดีเปิดประเด็นมากก็ได้อยากถามเบื้องหน้า อ่าอันนี้ขนาดขนาดสมัยใหม่เนี่ยเปรียบเทียบใช่อายุกับน้องดีกันห้างกันหลายปีจะเพิ่มเนื้อยังเตืเนอนธรรมชาติไงกันเลยกันเลยประมาณนั้นนะครับ <Okay. S 2> อืมเอาเอาต่อหนึ่งไปตันนี่แมนหอประชิดย่างกระป๋ายรายการิไปเบิ้งเนาะว่าสมัยตะกี้อ่าน้องดีอาบน้ำแต่งด๋อยู่ไสน,นะาเหวยพี่น้องป่ะสินแค่เด็กอยู่บ่ตะกี้เซซใส่สินอยู่บ่ล่า เ็กยนไน้อยนะบ่เนี่ยหน่อยบใสซเล่นบ่บใส่เลยบ่ชื่อดอกอชื่อสนามแล้วก็ครับพี่น้องเ่นบ่นี่นี่ดิอันนี้ก็มีดิอเอเนีเขาจอหากเห็ดเจเอปกติก็จะบเห็นี่ออปตรงงามไม่ะ นนนนเป็นอย่างอันนั้นคือหมายถึงว่าเป็นความเสี่ยงของเพิ่นนี่เนาะเพราะว่าเอากัน่าจะเกิดปรทันเพิ่นที่บอกให้จมูกหัวความหมายของเพิ่นเป็นยังไงนะครับศาสนายู่นี่ก็คือนับถือผีผีแต่ว่า,าเป็นหมู่บ้านแห่งนี้คือบ่มีไฟฟ้าใช้โดยนับถือศาสนาผีโทรศัพท์ก,คก็คือสิบ่มีเหลหร็นมีอยู่แต่ว่าต้องไปหาสัญญาณพุ่นไก,กลๆพุ่นเงยบเขสา,าสัตว์แบตเขสา,าสัตว์จะไดนโซดาเซลล์ปะ โอ้มีบ่มีมีหลังเลยมีโซดาเซลล์น่ามีถุงรังบ่เพื่อนยังไม่มีไฟฟ้านะครับมีสายเฉยๆครับมีสายเฉยๆแต่ยังไม่นําเข้าครับเพิ่งมาทําใหม่ครับไม่มีไฟฟ้าก็จะมีไม่มีไฟฟ้าตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้มีแค่สายแต่ยังไม่มีไฟตันยานโทรศัพท์ไม่มีมีมี ม,มีอย่างเดียวคือมีสาวสวยสยี่ใส่นี่ยั <c oughs> มีเจอผู้บ่าวผู้สาวก็จะเจอกันก็ต้องมาหากันที่บ้านเลย<ช>มาเจอกันแล้วก็มา,เ<ร>าลเดาเอาว่าคนจะอยู่บ้านหรือบ่อยู่ถ้าคนบ่อยู่บ้านจะได้กลับแบบ <c oughs> ย่ามาจีบสาว,าวย, <c oughs> ย่าหนาวนี่หนาวครับปะหนาววิธีแก้หนาวของคนที่นี่ทำยังไงถึงไข่หนาวการพิงไฟอยย่างเดียววิ่งได้ปะ โบต้องวิ่งดอกแต่ละมือกันย่างไปมาไปหายไปสวนกับทำออกกำลังกายแล้วไรสวนเจ้านี่อยู่ไก่บริจากหมู่บ้านนะบ่ไกลบ้านไหนมีนามีแต่นามีสวนน้องดีมาเห็ดนาอยู่ฟังนี่ปะเพราะว่าตะกี้อ่ะตะกี้เงินไม่เ่าอยู่พี่นะก็จะมีเห็ดนาอยู่พี่อืน้ำนาอยู่หุ่นบ่มีนปะบ่มีโอ้ยไงไปอยู่แต่มีมีตาทีบ้านทางบ่มีที่ให้ที่นา ใไฮยุพนส่วนยุพนแต่วันนาจ่นาอยู่นี่อ๋อโอเคโอเคโอเคไปไปเบิ่งบางสิ่งเช่นเอออาบน้ำมาเห็นบอกค่ะเจ้าอันอาบน้ำโอ้ยเบ้าเอทุ่งสาวาบน้เบ้าเอเตรียมมาถ่ายคอนเทนต์แล้วกันคอนเทนต์เบาเอพี่แขกลูกสาวอาบน้ำเร็วใส่กระจมอกด้วยไปมไปไปดองเขาลงไปเบิ่งกันต่อโอ้เออแม่มีลูกสาวกี่คน สองสองขวบดงเอาัเดังบ้าบ้าแค่อีกก็อยาเจออยู่จันทร์ใคมางีดเคื่องหนักเีดแบเนี้เบอร์เนี่ยอีกยาเนี่ยร์น้ำมีไอล้ำอะไล่ะก็เลยบุญกับไปบ้าบ้าครอิบันไดแม่ขึ้นยามากเลยอ่ะขคุณเปลว่าจังไหนต้องดีลูกเราหันู้หยิงหาคนนี่คือสารขอบัวไปแล้วอ้าวโอ้ยห้องน กยอย่บไม่ตุกอะไล่ะเราห้องที่วกมอดมราทุกคนอไม่ได้เข้ามาที่ร้องไห้เลยดีคือเอาข้าวตากมันจะแบบเขาก็เบางทั่วไปโอ้ยมีตะกร้าเด็กน้อยด้วยหลานเนอะลูกเอาพวกหมดแล้วอ้หักเลยเนี่ยโอ้แม่เช้าใช้ที่กล้องสุดยานะเ้เองบ่ สูบยุบหันทำเองเนาะโอ้สูบไม่เป็นไรหรนูน้ออันนี้เนาะไม่เป็นไรครับอันนนี้ไไม่เป็รวิธีชนเผ่าครับให้เบาเอสักปื้ดเด้อเบาเอมักปื้ดอืมอืมอ่าอันนี่แน่นอนแน่นอนอันนี้เฮ็ดเองบ่แม่เฮ็ดเองบ่ตะการเนี่ยซื้อหรือว่ายังไงน้องนี่เขาเฮ็ดเองหรือว่าซื้อเฮ็ดเองโอ้ดูงามป่ะยัง กรยังกรยังโอ้ยยาสูบนี่ปลูกเองวะปลูกเองดูเบิ้องต้นน้องดิพี่พี่เบิ้องต้น่ะอิ่งใสนี่คือกินหอมดิหอมอหอมธรรมชาติยาสูบข้าแฉกว่ไม่รู้อ่ะไม่แฉกหรอคิดว่าอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่ยาสูบยาสูบกระเจ้าเอาใบยาสูบมาซอยๆแล้วมาตัดหอมเอาบางคนก็จะห่อบางคนก็ะซิ่ใส่อันนี้จริงไรเขาอื่นจริงไรพันพันบน อันนี้กอกสูบกอกบอกไม่เท่าเขาเอิญเมาปะมืดเขาชินแล้วไม่เมาไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมถ้าบรสูบเลยนี่ยูได้บ่ บ่ีเนะถ้มนเรียกนาเต้มอเออจรบบไหวคาดบ่ไ <Dienst> ด <Super poco> mm ้โ hmm. อ well, ้เาอท่านสบายดีเนีขาะกับข้าวกอกันเวนบันเซวนเฮือนชาญเบิ้งเฮือนชาญคักคักงานยีหลี่พ่ยงานยาเนี่ยมาน้วน่งซิาอยหืมตใต้เนาะบ่กีนเนาะออนี่นะทางนี้นะ นรุ่นเก่าเลยเฮ็ดเอาบ่เฮ็ดเอาเลยบ่ดดบิแต่ปู้หญิตาไหนแบบนี้เลยเขาเฮ็ดเยอะแต่ปัจจุบันนี้หาเบิ่งยากแล้วเนาะอันนี้พอเท่าเฮ็ดเองไหมเห็ดเองจเป็นห้องหอหองหอเห็ดเองรู้จะได้ห้องหอแบบเนี้ย เออแค่เต็นผู้สาวเนี่ยไอ้เนี่ยทางนั้นเป็นทางฮอเลยนะเออท่าดีอยู่ท่าเบาอุดมเอาไอ้เอาเด้อเบาอุดมเอาบาโนคันปฐมจะเอาเอาเทเนี่ยมักเลยเนี่ยเจอความนั้นคือคลาสสิกเลยเอาเบาแล้วก็ไปเาไปขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดือดเห็นอย่างพวกเราขนมยังตีให้น้องขนมให้น้องมั้งนมคนรูอีกกี่กับ้านเนี่ยเปอันไรปิด ตอนนี้แม่เสีเอาขอนมให้น้องก่อน่ไปย่าง,งนงนี่ให้น้องเนาะหลังจากที่เขาได้ขึ้นเทียน,นเพิ่นแล้วก็สีให้ขนมเพิ่นเนาะเพี่น,น้องหลังจากที่เขาก็ได้เตรียมขนมไปฝากน้องๆฮะ,อะเอาเลยก็ได้อเอามาเลยโอเค ยังไงขอบใจเด้อนี่ไปแล้วนี่เป็นบ้านของน้องของน้องวิธีของน้องก็เลยเราเล่าก็เลยปลูกเอ่อปลูกมะขามุ่นี่อืข้าจะอาซีเห็ดกระต๊อบอยู่นี่ที่บอกออขาจะบอกแล้วก็เกิดอยู่นี่แล้วก็นอนอยู่นี่ประมาณสิบคืนแล้วจังสิได้ขึ้นเใช่ อ๋อก็คือของน้องคือเวลาก่อนจะคลอดก็คือต้องให้กระต๊อบอยู่สิบมืออยู่นี่แล้วค่อยขึ้นเือนเดี๋ยเกิดมานอนอยู่นี่ก่อนประมาณสิบมือบอกเลยว่าสิบหามือแล้วแต่เป็นทีหายูแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยครับ้องเอสคือเก่าบอกก็คือคือเก่าเวลาเวลาคนคลอดลูกใหม่ๆอ่ะเขาจะให้ออกจากบ้านออกผ้าห่ออะไรไปอยู่นอกบ้านจนกว่าเลือดในในในตัวเด็กจะจะจางไปเขาจะไม่ขึ้นบ้านโดยตรง อันนั้นแล้วก็ต้องมาปลูกบ้านอยู่ถ้าใครมีลูกนะถ้าแน่มีลูกอย่างเงี้ย่งี้ยพัดนามีมีลูกนี่เนาะมีลูกอยู่ที่นี่ใช่ไหมก็ต้องก็ต้องไปสร้างบ้านหลังหนึ่งเล็กๆแล้วก็อยู่อยู่กับลูกสองคนที่แค่นี้พู้นเคยมีเมียมานะมีลูกมานะอะเคยมีเมียมีลูกเป็นสาวสาวต้โอ้ยเป่าเหมือนจะใช่เลยนะว่าไปอะไรไม่ยนอะไนดนคลิปตัวเองเปิดชิปแบบไปย้อนดูคลิปตัวเองนี้เปิดชิปอ่ะ น้ำดไม่สาระเลยไม่น้ำอ่ะ็ทะเลเใช่แลมีหาดทรายด้วยอ่ะอันนี้คือเหงาชาบ้านกรดหาิมงนี่ยอันใส่มงตึก็ดใส่มงก็จะเอาหางน้อย่ดีครับวิวสวยมากมีเห็นวิวอย่างนี้ตั้งแต่เล็กน้อยบอสเด๋ววิวสวยมากบี มัเจ้าสวยงามทะเลลราดีดีมีหาดทรายงามอยู่ดีคือถ้าเป็นไปได้อีกหน่อยถ้าถ้าจะสมมติเจ้าแบบทำโฮมสเตย์อ่ะไอ้มาลงทุนกับเจ้าเด้ออพอมีใครมาไอ้มาเด้อไอ้มาเดออ้อยู่ตอนแก่ไอ้มอยู่สซื้อเจ้าบริหารเด้อ ถ้าถ้าเป็นส่้งสงการมาเล่นหางสิคดีค่กว่มีบ่เ่าบุมีหรอกเขาไปแล้วเขาี้ผู้นั่งเทงผแหงิมวนนนี้ได้หางเขามาไปกตเขาไปตะแกงลินลนบ่อันนี้เละคัะเนี่ยเอาไทยบ้านใกล้ๆเขานี่มาเปิดเงแบแ๊บแบแบแบนนมีสัญญาณเลยโอ้วีสมัยตะกี้ก็จะมีสวนด้วน ก็จะปลูกผักเต็มแถมน้ำแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก่ะจากังวค่อยได้เหตุละเพราะว่าเวลาน้ำท่วมมันจะสีแบบเนี่ยน้ำมันขึ้นเด่นท่วมน้ำมันท่วมอันนี้มันเริ่มลงแล้วเนาะขึ้นฮอดพี่มันบางยามันขึ้นนะะขึ้นฮอดพุ่นหมดเลยหอดบางค้างหมดเลยหอดบังคางบางทีหอดลังเพรียงเขาถูกะล้วถนกบางค้างเลยก็มีอหอดเพื่อนซื่อโอเค